สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับ Mr Ball ครับผมวันนี้ครับผมจะมากินเปรี้ยวหนึ่งวันครับทุกคน แต่อันนี้สำหรับมื้อเช้าเลย มื้อเช้าผมไม่รู้ว่าผมจะหาของเปรี้ยวได้หรือเปล่าฮะแต่นี่ฮะ ผมเตรียมมะนาวไว้แล้วฮะเอาไว้ปรุงให้มันเปรี้ยวมากๆครับทุกคน ก็ตอนนี้ช่องผมแสน sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้โหดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามสนับสนุนกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปหามื้อเช้ากินกันเลยดีกว่าครับว่าอาหารเปรี้ยวหนึ่งวันของเราเนี่ยจะกินอะไรในมื้อเช้านะครับผมตนผมมาซื้อมะม่วงเปรี้ยวฮะ ขอบคุณครับ
แล้วแล้วแคปจอได้ปะ
นี่ฮะมะม่วงเปรี้ยวฮะ มาครับทุกคนผมซื้อมาแล้วฮะ เป็นมะม่วงเปรี้ยวหนึ่งครับแล้วก็เป็นข้าวแกงครับแต่ข้าวแกงผมหาแบบเปรี้ยวๆไม่ได้ว่ะ ก็เลยเดี๋ยวผมจะมาหั่นมะนาวใส่ไปด้วยครับ อื้อหือ โอเค น้ำโคตรเยอะ
หมายถึงว่าไม่ต้องใช้ ดี เจ ไอ ตัวกล้องก็ได้อะเอาแค่ไมค์ไป record อะ
อืมมันโคตรเปรี้ยว อืม อืม เปรี้ยวทุกดอก เปรี้ยวตับปิด อืม อ๋อเปรี้ยวขนลุก ชุ่มคอเลย อืมอืม อ่า มะนาวมันอยู่บนกับข้าวอ่ะทุกคนพอตักกับข้าวไปแม่งก็โดนมะนาวมะนาวมันบนข้าวอ่ะ โอ้ มะนาวเต็มๆแล้ว อืมอืม คำสุดท้ายอะ อืม วันนี้ขับถ่ายคล่องแน่ฮะ ยกปี๊ดเลย มะม่วงเปรี้ยว อืม
ครับ
เนี่ยมะม่วงเปรี้ยวฮะ
บนนี้ยังไม่ทันเดินไปดูเลยบนเลย
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
อ่ากินเปรี้ยว
ทั้งวัน
เออโอ้โหโคตรเปรี้ยวเลยอะ
ปวดท้อง
มันเปรี้ยวกว่ามะนาวอีกวะ เอาไว้กินทั้งวันแล้วทุกคนเนี่ย อืม มันเปรี้ยวขนลุกเลยดูดิ จบไปแล้วมื้อเช้าเดี๋ยวไว้มาดูกันครับว่ากลางวันผมจะไปกินอะไรครับ พักเที่ยงแล้วครับทุกคนเดี๋ยวมาหาของเปรี้ยวๆกิน อะไรเปรี้ยวๆเขาพกมะนาวมาด้วย
มัน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เออก๋วยเตี๋ยวต้มยำขอเปรี้ยวๆ พี่ครับเอา ผมเอาบะหมี่ครับเอาบะหมี่ต้มยำ
เปรี้ยวๆ
แต่ผมขอเปรี้ยว
มะนาวพี่พอไหมหนูมีมีมะนาวเพิ่ม
ๆผมมีมะนาวมาด้วย
โอเคได้ได้
เอาเอาต้มยำนะครับเอาพิเศษครับ หมูครับ ไป แล้วก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก๋วยเตี๋ยว กินเปรี้ยวหนึ่งวัน ไปหาน้ำก่อนครับน้ำเปรี้ยวๆน้ำเปรี้ยวน้ำผลไม้ปั่น พี่ครับมีน้ำอะไรเปรี้ยวๆบ้างครับ
น้ำอะไรเปรี้ยวๆส้มมะนาวสับปะรดมะนาวสาวรสมะนาว
เอา เสาวรสมะนาว
แอปเปิ้ลเขียวเอ่อมะนาว
เอาแอปเปิลเขียวมะนาวครับ นี่ครับแอปเปิลเขียวมะนาวไม่รู้จะเปรี้ยวมากแค่ไหนครับ เดี๋ยวผมมาเอานะครับพี่ มาครับทุกคนมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำลองชิมก่อนว่าเปรี้ยวไหม
ให้ออมชิมแล้ว
เปรี้ยวแบบเปรี้ยวไม่มากไง เปรี้ยวไม่มาก
ไม่ไม่ให้ชิมดูว่าเปรี้ยวจริงเปล่า
ยังเปรี้ยวไม่มากไงเดี๋ยวปรุงก่อนไง
เดี๋ยว
มะนาวลูก อือหือ อืม ผมแม่งกินเปรี้ยวไม่ค่อยได้ด้วย
โอ้ย acting หวานก็บอกเขาไป
เดี๋ยวพี่เอามะนาวบีบปากใส่มือหวานไหม โอ้ อันนี้เป็นแอปเปิ้ลมะนาวครับ
เนี่ย พี่แตก
ที่หักใน
โห อ่า
ต้องให้ฝาต้องให้ฝา นี่นี่
อ่าโคตรเปรี้ยว
ไม่ได้ฝาแต่ฟันได้ไง น่ากินของสั่งอะไร อะไรเนี่ย ซุปมันดูน่ากิน การจัดวาง
ปกติผมกินที่ร้านเนี้ยผมไม่เคยสั่งต้มยำกินเลย
เอาไปตั้งรอเพื่อนเลย ว่าไปไหนว่าแบบคนอะไรจะไปไหน ที่ผ่านมาได้
โอ้ ครับทุกคน น้ำมะนาวครับ
เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
อ่า โอ้ยเปรี้ยวจัด หมดแล้วครับ อันเนี้ย มันเป็นเปรี้ยวที่ ไม่บอกไงดีทุกคนมันเป็นเปรี้ยวที่อร่อยอ่ะ ไม่ใช่เปรี้ยวแบบเปรี้ยวเปรี้ยวแบบกินไม่ได้มันคือเปรี้ยวที่อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคือมื้อเย็นเลยครับทุกคน ตอนนี้ครับทุกคนเป็นเวลาหกโมงกว่าๆแล้วครับก็คือเลิกงานแล้วแต่ตอนแรกผมว่าจะออกกำลังกายครับ แต่ ฟ้าครึ้มดำสนิทเลยฮะก็รีบกลับห้องก่อนครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวค่อยไปออกกำลังกายที่ห้องแต่วันนี้ครับผมมีเมนูเด็ดที่จะทำกินที่ห้องด้วยครับบอกเลยว่าโคตรเปรี้ยวแน่นอนทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะทำเมนูอะไรครับผมนี่ครับทุกคนรีบให้ตาย ไม่ทัน เละ ฝนตกเละฉ่ำทั้งตัวเลยฮะ ไม่ทันอยู่ดีไม่รอด แต่ผมซื้อวัตถุดิบมาทันฮะก็แวะซื้อวัตถุดิบมาเลยครับทั้งที่เปียกนะครับเดี๋ยวเรามาทำอาหารมื้อสุดท้ายแบบสุดเปรี้ยวกินกันครับทุกคนนะ นี่ครับทุกคนไปอาบน้ำมาเรียบร้อยครับเพราะว่าตากฝนมานะฮะนี่ครับมาเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าครับที่ผมซื้อมาครับ นี่ครับ อันแรกเลยคือมะนาวครับมีมะนาว มีนี่ครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็นี่ฮะ แล้วก็มีต้องมีพริกป่นอีกหนึ่งอย่างฮะก็เมนูนี้ผมไม่เคยกินเลยอันนี้เอาตรงๆเลยทุกคนไม่เคยกิน แต่ก้อยบอกว่าก้อยทำเป็น ก็เลยเดี๋ยวให้ก้อยทำให้ดูมันคือไอ้มะนาวที่ปอกเปลือกแล้วยำอ่ะทุกคน ก็วันนี้ก็กินแค่นั้นแหละครับเพราะว่าฝนตกผมไม่ได้ไม่ได้แวะซื้อ แบบไม่ทันแวะซื้ออะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวก้อยเขาก็กินของก้อยเขาไปครับ ก็ผมกินแค่นี้แหละครับ คืนนี้ กินมะนาวเป็นลูกผมไม่รู้ว่ามันจะออกมารสชาติยังไงไม่รู้จริงแต่ด้วยความที่มันมีมะนาวเป็นลูกแน่นอนมันเปรี้ยวแน่รู้สึกทุกคนมันเปรี้ยวแน่นอนอ่ะ เออแต่ไม่รู้ว่ามันจะมันจะอร่อยหรือเปล่ามันจะกินได้หรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่าครับทุกคนต้องทำยังไงปรุงยังไง
เอาใส่พริกก่อน
ใส่พริกก่อนใส่พริกเยอะไหม
กินเผ็ดไหมล่ะ
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
อืม
ใส่รสดีเขาเรียกว่าอะไรอะเมนูเนี้ย
ยำมะนาว
ยำมะนาวรสดีเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะก็เดี๋ยวเค็ม ใส่ไปอีกเลยหมดช้อนอ่ะ
นี่เหรอ
อืม เพิ่มความนัว
นัวนิดนึง
<coughs>
ใส่มะอ้าว
ช้อนหัก
ใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อยใช่ปะ
อืมไม่ต้องใส่เยอะ
พอปะ
โอ้โหไหนอะใส่แล้วเหรอน่ะ
ยังไหนต่อ
น้ำตาล
น้ำตาลด้วยเหรอ
ตัดเปรี้ยวไง อันนี้ใส่ชอบตามชอบเลยใส่เยอะเยอะเลยก็ได้มันจะได้ตัดเปรี้ยว
เออ โอเคใส่แค่นี้พออยากกินเปรี้ยวๆ
น้ำปลา
เอ้ยไม่อยากใส่ปลาเปิดให้หน่อยเปิดฝาไม่อยากจับ พอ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 ไม่ชอบปลาพอ แค่นี้จริงเหรอ โอ้โหยังเหม็นเลยน้ำปลายังเหม็นเลย
ต้องใส่อีกมันต้องคลุกให้มันแบบมีน้ำหน่อยไง
พอแล้วไม่เป็นไร น้ำปลาโคตรเหม็นอะ แค่นี้จริงๆเหรอ ทุกคนแค่นี้จริงๆเหรออันนี้คือยำแล้วเหรอ คือยำมะนาว แล้วเขากินกันทำไมอะยำมะนาวอะ มันอร่อยเหรอ
ถ้าทำดีๆมันก็อร่อย
แล้วอันนี้ทำไม่ดีเหรอ
เขาใส่น้ำตาลสองเม็ดเนี่ยนะ
มาครับทุกคนเรามาลองกินกันครับ มื้อสุดท้ายของวันนี้ครับ โอ้โหทำใจจริงๆว่ะ กินมะนาวเปล่าๆเป็นลูกยังดีกว่าอีกนะเนี่ย แต่กลิ่นมันก็พอได้ครับกลิ่นพอได้พอคลุกๆรวมกันแล้วครับกลิ่นก็พอได้นิดหน่อยครับ มาครับทุกคนเรามาลองกันดีกว่าครับ เปรี้ยวเหมือนเดิม แต่มีรสชาติแบบเผ็ดหน่อยๆครับ แต่เปรี้ยว เปรี้ยวเลย ได้กินไหม
อืม
ไม่ลองเหรอ
อืม
เมนูนี้ตัวเป็นคนปรุงเลยนะ
ใครปรุงตัวเป็นปรุง
ตัวเป็นคนบอกเมนูสูตรไง
ตัวปรุงเอง
ผมว่าผมกินไม่หมดหรอกทุกคน เปรี้ยวจัดเลยอ่ะ ไปอีกคำ อืม โอ้โหน้ำลายแตกอ่ะ แต่ผมคิดไม่ออกจริงๆมันมีรสชาติความอร่อยหน่อยๆนะเว้ย ผมคิดไม่ออกว่ามันต้องกินกับอะไรมันถึงจะอร่อยมากกว่านี้วะ มีใครรู้ว่าคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอ้ พอเข้าไปก่อนจะกัดอะทุกคน มันเค็ม แล้วผม เป็นคนที่ไม่ชอบความเค็มมากๆครับ ผมไม่ชอบมากๆพอไม่ชอบความเค็มพอเข้าปากปุ๊บผมก็เลยต้องรีบกัด เพื่อให้มะนาวมันออกมาอย่างน้อยผมเจอเปรี้ยวดีกว่าเจอเค็มอ่ะ เมื่อกี้เป็นเสี้ยวฮะ รอบนี้ ครึ่งลูกฮะ มะนาวครึ่งลูก ไปครับ โอ้เปรี้ยว แต่ ไม่เปรี้ยวเท่ากินมะนาวเพียวๆ <coughs> ไม่เปรี้ยวเท่ากินมะนาวเพียวๆครับทุกคน เปรี้ยวแต่ไม่เปรี้ยวเท่ากินมะนาวเพียวๆไปครับทุกคน โอ้ยอันนี้เปรี้ยวจังวะ โอ้ เออ ไปปิดจบครับอันสุดท้ายไม่ไหวแล้วจริงๆครับทุกคน อ่า อ่า รสชาติมันเหมือน น้ำจิ้มแจ่ว กินกับ มะนาว แบบนั้นเลยว่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วคลิปต่อไปผมจะทำอะไรหรือผมจะไปกินอะไรในหนึ่งวันอีกคอมเมนต์และรอติดตามชมเลยครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายครับ